Beep beep.
Chicken, chicken.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวนอมจะพามาคุยเรื่องไลฟ์สดนะคะ การไลฟ์สดหรือ live stream จากมือถือนะคะ โดยที่เราจะใช้ผ่านแอปพลิเคชัน PRISMlive นะคะ หรือ PRISM Studio นะคะแอปพลิเคชันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันฟรีนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดลงที่มือถือของตัวเองได้นะคะ โดยแอปพลิเคชันนี้จะรองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ข้อดีของแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็คือถ้าเพื่อนท่านไหนที่ยังไม่ได้เปิดช่องครบ 3 เดือน หรือว่ายังไม่มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะคะ ก็สามารถที่จะไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชันนี้ในมือถือได้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันฟรี เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้จากแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะคะว่าแอปพลิเคชันนี้ทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจะไลฟ์สดยังไงอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าบางทีเพื่อนบางท่านข้อดีของ PRISMlive นะคะ อย่างเพื่อนท่านไหนที่ขี้อายยังไม่กล้าออกกล้องยังไม่อยากให้ท่านให้เพื่อนๆเห็นหน้าใช่ไหมคะ ก็อาจจะไลฟ์สดผ่านวิดีโอของเรา หรือว่าเป็นเปิดเพลงอะไรอย่างนี้นะคะ หรือจะไลฟ์สดแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ย คือทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า PRISMlive มีอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะนอมันก็จะเป็นiOS นะคะ จะเป็น iPhone นะคะ นอมก็จะเข้าไปที่ Safari นะคะ เข้าไปที่ Safari นะคะ แล้วก็เลือก Google นะคะ Google เข้ามาที่ Google แล้วนะคะ ก็ไปที่ PRISM เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมา PRISM Live Studio PRISM Live Studio นะคะ ก็กดเลือกเข้าไปตรงนั้นนะคะ พอเลือกเข้ามาตรง PRISM Live Studio นะคะ เราก็จะดาวน์โหลดนะคะ เข้าไปที่ PRISM Live Studio สำหรับ iPhone มันก็จะมาที่ App Store นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยของนอมมีดาวน์โหลดไว้แล้ว แล้วนอมก็ลบออกไปเนื่องจากว่านอมอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆดู มันก็เลยเป็นลูกศรเหมือนกับบอกว่าให้ re-download อีกครั้งนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่มีมันก็จะโชว์ว่าให้ดาวน์โหลดไหมก็เลือกดาวน์โหลดนะคะ ของนอมคือดาวน์โหลดแล้วแล้วก็ลบออกไป แล้วก็เลยต้องเหมือนมันเป็นอยู่ในคลาวด์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกที่เปิดนะคะ ตรงที่เขียนว่า Open นะคะ เปิดเข้าไปเพื่อใช้งานนะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะถามว่าจะต่อไปที่ Facebook ไหม หรือว่าจะไปที่ Google ไปที่ Twitch หรือว่า Continue with Apple นะคะ ก็คือเราจะเลือกเป็น Google นะคะ เนื่องจากว่า YouTube กับ Google เป็นบริษัทเดียวกันนะคะ แล้วก็เลือก Google เสร็จแล้ว PRISMlive ต้องการใช้ Google เพื่อลงชื่อเข้าใช้นะคะ เข้าการทำงานจะอนุญาตให้แอปไหมก็ดำเนินการต่อนะคะ พอเราเลือกมาที่ดำเนินการต่อนะคะ มันก็จะมาโชว์ที่หน้าของเรา ซึ่ง Gmail ของนอมก็จะ Beep Beep Chicken Chicken นะคะ อันนี้จะเป็นชื่อช่องนะคะ นอมก็จะเลือก Beep Beep Chicken Chicken นะคะ แล้วก็รอนะคะ PRISMlive ต้องการที่จะเข้าถึงกล้องก็ตอบตกลงนะคะ PRISMlive ต้องการที่จะเข้าถึงไมโครโฟนก็ตอบตกลงนะคะ PRISMlive ต้องการที่จะเข้าถึงรูปภาพของคุณก็ตอบตกลงนะคะ PRISMlive ต้องการที่จะส่งการแจ้งเตือนให้คุณ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะคะนอมก็จะเลือกเป็นอนุญาตไปนะคะ เสร็จแล้วเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ เจอกันอีกมาหน้านี้นะคะ เตรียมที่จะไลฟ์สดได้นะคะ เดี๋ยวนอมจะโชว์นะคะเสร็จแล้วหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยนะคะ เราก็เดี๋ยวมาดูว่าในแอปพลิเคชันของ PRISMlive มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายมุมด้านบนนะคะ ก็จะเข้าไปมุมด้านบนที่เป็นจุด 3 จุดนะคะ ซ้ายสุด มุมด้านบน พอเราคลิกตรงนั้นนะคะ ก็จะให้เราเลือกนะคะว่าจะปิดไมค์ไหม หรือว่าจะปิดกล้องไหมนะคะ หรือว่าจะให้เป็นโชว์เต็มจอนะคะนอมก็เราก็เลือกจะเปิดหรือจะปิดไมค์ก็ได้นะคะ ส่วนด้านบนเขียนว่าจะ flip front facing camera ก็หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเรามีการเขียนข้อความอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าสังเกตนะคะ มันจะเป็นข้อความกลับหลังซึ่งอ่านไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือก flip front facing camera นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะสามารถอ่านเป็นข้อความได้นะคะ คือสมมติว่าเรามีเสื้อที่แบบว่าเขียนชื่ออะไรอย่างเงี้ย เขียนชื่อช่องเราอยากจะให้เพื่อนเห็นเป็นชื่อช่องของเรา เราก็สามารถทำแบบนี้นะคะ อันนี้บอกว่าให้เซฟวิดีโอหลังจาก stream เราก็เลือกที่จะเซฟวิดีโอหลังจาก stream นะคะ ตัวนี้จบไปแล้วนะคะ ส่วนอันที่สองนะคะที่เป็นลูกศรเป็นวงกลมตัวนั้นก็คือการหมุนหน้ากล้องนะคะ ว่าจะเอาสมมติว่านอม เลือกเห็นไหมคะ เลือกเราจะเลือกเป็นกล้องด้านหลัง หรือว่าจะเลือกเป็นกล้องด้านหน้านะคะ นอมก็จะเลือกเป็นกล้องด้านหน้าเนื่องจากว่านอมอัดเทปอยู่นะคะ แล้วเสร็จแล้ว ด้านบนนะคะ ด้านบนขวามือสุดนะคะ ขวามือสุดจะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรา เป็นรูปช่องของเราใช่ไหมคะ พอเราคลิกตรงรูปของเรานะคะ มีประวัติของนอมว่านอมทำ live stream ตัวไหนไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ถ้าเพื่อนคนไหนที่เพิ่งสมัครเข้าใช้งานนะคะ จะไม่มีตรงนี้โชว์เข้ามานะคะ เสร็จแล้วตรงข้างๆชื่อช่องของเรานะคะ จะเป็นรูปเหมือนกับหัวเครื่องจักรนะคะ ก็คือการตั้งค่านะคะ ให้คลิกตรงตั้งค่าตรงนั้นนะคะ พอเราคลิกตรงตั้งค่าตรงนี้เข้ามาเราก็มันก็จะให้เราเลือกว่า Live Setting Stream Destination ก็คือเหมือนตั้งค่าเพื่อจะ ไปไลฟ์สดที่ไหนนะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ พอเราคลิกเข้ามานะคะ มันก็จะให้เราเลือก YouTube Facebook Twitch ก็คือมันจะมีรายละเอียดให้เรา แต่ตรงนี้เราจะเลือกเป็น YouTube นะคะ เราก็เลือกเป็น YouTube PRISM Live ต้องการใช้ Google เพื่อลงชื่อเข้าใช้ก็ดำเนินการต่อนะคะ พอเราเลือก YouTube ดำเนินการต่อนะคะ เขาก็จะมาที่ช่อง YouTube ของเรา เสร็จแล้วให้เราเลือกนะคะ ช่อง YouTube ของเรานะ ตั้งค่าที่ว่าจะ stream ผ่าน YouTube เรียบร้อยนะคะ Video Setting นะคะ Video Setting ก็คือวิดีโอ ความคมชัดของภาพนะคะ Video Resolution นะคะ ก็คือความคมชัดของภาพเราจะตั้งได้ตั้งแต่ 360p 480p 720p แล้วก็สูงสุด 1080p นะคะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่มีอินเทอร์เน็ตแรงนะคะ ให้เลือกเป็น 1080p ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่า อินเทอร์เน็ตค่อนข้างช้าก็เลือกเป็น 360p หรือ 480p นะคะ แต่แอปพลิเคชันส่วนใหญ่แอปพลิเคชันเก่าๆ จะเป็น 720p นะคะ อันนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ด้วยนะคะ ของนอมอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเร็วนอมก็จะเลือกเป็น 1080p นะคะ พอตั้งค่าความคมชัดของวิดีโอเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูตรง general นะคะ general จะบอกว่า conceal watermarks นะคะ อันนี้เหมือนมันจะโชว์คำว่า PRISM Live ตัวเวลาที่เรา live stream นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการก็สามารถที่จะปิดตรงนี้ได้นะคะ แต่นอมคือจะให้เหมือนกับให้เครดิตของ PRISM Live วันนี้นะคะ นอมก็จะปล่อยให้ PRISM Live อยู่ในวิดีโอของนอมนะคะ เสร็จแล้วเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราดูแอปพลิเคชันด้านล่างนะคะ ตรงซ้ายมือสุดนะคะ ซ้ายมือสุดคลิกเข้าไปนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะให้เราเลือกลูกเล่นต่างๆได้นะคะว่าจะให้เราใส่โบสวยน่ารัก ไม่เคยใส่โบสีแดงนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้วยกล้วยไม่เอา <laughs> เอาเป็นหน้าแบบหน้าตาน่ารักหน่อย คือเหมือนเวลาที่เราไลฟ์สด เราอยากจะแบบว่าทำลูกเล่นพวกนี้อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะคะ อะไรก็ได้นะคะ อันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ในช่วงที่ไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวมาดูซิมีอะไรที่น่ารักกว่านั้นไหม สมมติตัวนี้นะคะ คือก็สรุปง่ายๆว่ามีลูกเล่นให้เราเล่นนะคะจริงๆ <laughs> โอเคนะคะ อันนี้ส่วนตัวนี้ของนอมจะเลือกเป็นไม่มีแล้วกันนะคะ ไม่มีลูกเล่นนะคะ พอเสร็จจากตรงนั้นแล้วนะคะตรงกลางที่เขียนว่า ready นะคะ ก็คือถ้าเรากดเข้าไปตรงนั้นก็เหมือนกับว่าเราพร้อมที่จะไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านตรงนั้นไปก่อน แล้วก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ข้างล่างสุดจะเขียนว่า live ใช่ไหมคะ ตรงกลางเขียนว่า live L I V E live นะคะ อันนี้คือถ้าเราเลือกฟังก์ชันนี้ก็คือเราจะเข้าไปที่ไลฟ์สดก็เหมือนทั่วๆไปนะคะ คือพอเปิดกล้องแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเลือกมาตรงกลางนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้นะคะ เราสามารถที่จะแบบบันทึกวิดีโอของเราได้นะคะ อันนี้นอมเลือกที่จะไม่บันทึกนะคะ แล้วก็เราเลื่อนมาอีกนะคะ เลื่อนตรงเขียนว่าที่เขียนว่ารูปภาพก็คือสามารถที่จะถ่ายรูปตัวเองได้นะคะ เห็นไหมคะนำก็ถ่ายรูปได้อะไรอย่างนี้นะคะนำไม่ save แล้วกันอ่ะมา save ลงไปละโอเคนะคะนำก็จะถ่ายรูปได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้นอมจะมาโชว์ขั้นตอนการไลฟ์สด การไลฟ์สด3อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือไลฟ์สดแบบคุยกันทั่วไปนะคะ นอมก็เวลาที่ไลฟ์สดให้ตั้งกล้องเอียงนะคะ คือเลื่อนจากกล้องเป็นแนวตั้งมาเป็นแนวนอนนะคะ การที่เลื่อนกล้องจากแนวตั้งมาเป็นแนวนอน เวลาที่เราไลฟ์สดมันก็จะไม่กลับหัวกลับหาง สังเกตด้านบนใช่ไหมคะ ด้านบน ตรงนี้ซ้ายมือนะคะนั้นให้เราแล้ว แต่ตรงนี้ก็คือยังจะเหมือนเดิมนะคะ แล้วเรามาเลือกคลิกตรงไลฟ์นะคะ แล้วพอเราคลิกเลือกตรงไลฟ์เนี่ยนะคะ มันก็จะบอกว่าให้ไป ตั้ง ที่ช่องของเราว่าเราจะไลฟ์ผ่านอะไร นอมก็จะเลือกไลฟ์ผ่าน Beep Beep Chicken Chicken นะคะ เลือกไลฟ์ Beep Beep Chicken Chicken แล้วก็เลือกเป็นตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะ Public แล้วก็เลือกแล้วก็โอเคนะคะ พอโอเคเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาเลือกนะคะ เลือกข้อความ ทดลอง สมมติวันนี้นอมจะทำเขียนว่าทดลองใช้ เอาเป็นทดลองใช้นะคะ นอมก็เลือกออกมานะคะ อันนี้นอมจะทำให้เพื่อนดูนะคะว่าไลฟ์สดโดยที่ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยเนี่ย ก็คือเข้าไปทักทายเพื่อนๆ หรือว่าไปคุยกันนู่นนี่นั่น ก็คือทำแค่นี้เลยนะคะ กดชื่อกด ตั้งข้อความ คือเอียงกล้องเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ข้อความ แล้วก็เลือกไปที่ช่องของเรานะคะ ตรงข้างล่างเห็นไหมคะ ที่เขียนว่า Public กับ 720 ให้เลือกเป็นนะคะ Resolution ของนอมจะขอเลือกเป็น 1080 นะคะ เพราะว่านอมอยากจะให้ภาพมัน คมชัดนะคะ พอเข้าไปที่ ตรงนี้ตั้งค่าเรียบร้อย นอมก็จะกดตรงที่เหลืองๆนี่นะคะ ที่เป็นรูปคนใส่ อะไรตรงหัวนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไป อันนี้ก็จะเริ่มนะคะ มันจะ แล้วก็ยิ้ม นะคะ ตอนนี้คือไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าสังเกตดูนะคะ ไลฟ์สด มันจะมีปุ่มสีแดงขึ้นตรงกลางถูกไหมคะ ปุ่มสีแดงขึ้นก็จะบอกว่าเราไลฟ์สดไปกี่วินาทีหรือนาทีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นรูปตุ๊กตุนด้านข้างนั้นนะคะ ก็จะเขียนว่า มีคนมาดูเรากี่คนนะคะ ตอนนี้ก็คือนอมมีคนมาดู1 0คนนะคะ ดู0คน แล้วในช่วงที่เราไลฟ์สดเราก็สามารถที่จะเลือก อย่าง เอารูปที่เราอยากจะได้นะคะ เป็นฟังก์ชันต่างๆ ใส่โบรักสีแดงนะคะ ไม่มีโบรักสีดำวันนี้นะคะ ก็ใส่โบสีแดงไปนะคะ อุ้ยสวยน่ารักนะคะ อายุ 15 นะคะ แล้ว เราสามารถที่จะเลือกที่จะไม่มีก็ได้นะคะ ก็คือฟังก์ชันตรงนั้นก็คือไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกนะคะ เขียนข้อความได้ก็คือเลื่อนกล้องไปด้านซ้ายมือนะคะ พอเลื่อนกล้องไปด้านซ้ายมือนะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกเป็น ใส่ข้อความนะคะนอมก็จะใส่ข้อความเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็เขียนข้อความเข้าไป สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> โอเค ก็ แล้วก็กด ดันนะคะ แล้วก็เราก็เลือกนะคะ เห็นไหมคะ มันก็ <laughs> สวัสดีค่ะกระปอม <laughs> ตื่นมา พี่กำลังทำวิดีโอเล่นๆค่ะน้องกระปอม พี่ทำวิดีโอไลฟ์สด ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามานะคะ อันนี้เราก็ทักทายเพื่อนๆนะคะ ทักทายเพื่อนๆ ตอนนี้มีเพื่อนๆดูอยู่2คนนะคะ มีอยู่1คนเหลือ1คนละตอนนี้นะคะ ก็คือน้องกระปอมของเรานะคะ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะเลือกเพลงตอนที่เราไลฟ์สดนะคะ เราก็เลือกเพลงมาลงด้วยก็ได้นะคะ สมมุติว่านอมจะเลือกเป็น เพลงเพราะๆนะคะ เอาเป็นเพลงนี้เนาะ เลือกตรงนี้เข้าไป แล้วก็เลือกสมมุติเลือกเพลงนี้นะคะ แล้วก็ เราคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดเลือก เรา ก็จะมีแบบ สามารถที่จะคุยไปด้วย แล้วก็มีเสียงเพลงไปด้วย แต่ถ้า เพลงที่นอมเลือกมาเมื่อกี้มันจะเป็นเพลงฟรีนะคะ มันจะไม่ติดลิขสิทธิ์ใดๆนะคะ นอมก็จะเลือกเพลงตรงนั้นเข้ามา น้องกระปอมตื่นเร็วมากเนาะ น้องกระปอมเพิ่งตื่นนะคะ ก็คือเพลงก็จะเล่นไป เราก็จะคุยไป หรือว่าเราเลือกที่จะไม่มีเพลง เราก็คลิกตรงด้าน ขวามือด้านล่างนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดหยุดนะคะ เราก็กดหยุดตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะเลือกเป็นวิดีโอมานะคะ สมมุตินอมเอาวิดีโอเรื่อง โอ้ เดี๋ยวนะคะ สมมุตินอมเอาวิดีโอที่เพิ่งทำถั่วไปนะคะ นอมก็เลือกวิดีโอเข้ามา แล้วก็วันนี้นอมอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆเรื่อง <laughs> น้องกระปอม <laughs> พี่นั่งบ้าอยู่คนเดียวน้องกระปอมเอ้ย แล้วนอมอาจจะ คือเรามีวิดีโอใช่ไหมคะ เราเลือกวางตรงไหนก็ได้ สมมุตินอมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เราสามารถที่จะขยายนะคะ ก็คือทำมือแบบนี้แล้วก็ขยายนะคะ เราสามารถที่จะขยายเต็มจอได้ หรือว่าจะขยายแค่นี้ได้นะคะ แล้วเราก็เปิดวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เปิดวิดีโอไปพร้อมๆกับที่เราจะคุย สมมุติน อมจะเลือ
Beep beep.
กมาไว้มุมล่างนะคะ
Chicken, chicken.
มุมล่างนี้นะคะ นอมก็จะบอกว่า
สาวอุบลคน
เป็นไงเพื่อนๆ ได้ดูวิดีโอของนอมหรือยังวิธีการทำถั่วแช่แข็งนะคะ
โก ไฮโซ สโลไล
เพื่อนๆ ถ้าคนไหนยังไม่ได้ทำถั่วแช่แข็งก็ไปทำไว้
ชีวิต สบายสบายโ
ประมาณนี้
สาวไทยในต่างแดน
อันนี้เสียง เพลงน้องกระปอมนะคะ ไม่ติดลิขสิทธิ์ขอบคุณน้องกระปอมมากเลยนะคะ
นี่นะคะเพื่อนๆถั่ว
ที่แต่งเพลงนี้ให้พี่ชอบมากนะคะก็เหมือนเราสามารถที่
ทำไว้ได้เยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวล้างน้ำสะอาดสองน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลวกแล้วก็แช่แข็งนะคะ
จะ คุยไปด้วยดูวิดีโอไปด้วยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงเยอะ
Here small piece guy I
แยะไปหมดนะคะ หรือเราจะเลือกเฉพาะวิดีโอก็ได้นะคะโดยที่คลิกตรงวิดีโอของเรานะคะ
clean them like twice. ปกติอันนี้เราก็จะแบบเอาไปลวกน้ำร้อนประมาณ 1 นาทีนะคะแล้วก็มาน็อกน้ำเย็น
คลิกวิดีโอของเราแล้วก็ขยายนะคะขยายมันเต็มจอไปเลยนะคะ
เพื่อว่าจะให้
อันนี้ขยายให้มันเต็มจอนะคะ
มัน ดูดเอนไซม์ของผักนะคะแล้วก็เก็บแช่แข็งไว้ทานได้นาน
เพื่อนๆตอนนี้คือ เราก็จะมาเลือกปิดเสียงใช่ไหมคะ ปิดเสียงของเรา
ปกติจะต้องใช้น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบแต่ว่าพอดีหาซื้อน้ำแข็งไม่ได้เนาะก็เลย
ปิดกล้องปิดเสียง ตอนนี้เพื่อนๆ ก็จะดู
จะใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะคือน้ำจากก๊อกพอดีน้ำก๊อกของนอมเนี่ย
เฉพาะวิธีการทำวิดีโอของเราไม่ว่าวิดีโอ เราพาเที่ยวหรือวิดีโออะไรก็แล้วแต่นะคะ
มันเย็นเจี๊ยบ
เราก็สามารถที่จะ
ก็อุณหภูมิพอใช้ได้นะคะ
ลงวิดีโอตรงนั้นได้นะคะ
After I cleanse them all up, I gonna blanch them and I gonna put them in the
ถ้าเรา โอเค นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราไม่ต้องการที่จะไลฟ์ตัววิดีโอนี้แล้วนะ
stop cooking them in the ice cold water.
คะ แป๊บหนึ่ง
But I try to find ice around Ponoka and they said it's sold out, maybe because it's hot and
เห็นไหมคะ เราก็ ย่อลงมา เดี๋ยว น้องเปิดกล้องก่อนนะคะ แล้วก็ย่อวิดีโอลงมา
camping, whatever. But
แล้วก็ปิดวิดีโอออกไปนะคะ
I just
ก็คือเราจะคุยกับเพื่อนๆ หรือว่าจะเปิดวิดีโอก็ได้นะคะ และอีกอย่างเราสามารถที่จะ ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราไปเลือกรูปภาพนะคะ สมมุติว่านอมเลือกรูปอะไรดีล่ะ นอมเลือกรูปนี้แล้วกันนะคะ รูปนี้แล้วกัน โอเค เลือกลงไปนะคะ แล้วก็นอมเลือกเป็นรูปภาพ สมมุติว่าเราอยากจะแค่ไลฟ์สดจากรูปภาพนะคะ คือเหมือนไม่มีวิดีโอไม่ได้ทำวิดีโออะไรไว้นะคะ ก็ นำใส่รูปภาพอะไรลงไปก็ได้ใช่ไหมคะ เลือกมาหนึ่งรูปภาพแล้วก็คลิกไปด้านข้าง แล้วก็เลือกเป็นเสียงเพลงนะคะ ในเพลงตัวนี้นะคะก็คือจะฟรีทั้งหมด แล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ มาจากแอปพลิเคชันของPRISM Live นะคะ ก็สมมตินอมเลือกเพลงนี้ละกันเนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วนอมก็มาเลือก เพลงนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เปิด แล้วเวลาที่ไลฟ์เราจะต้อง เปิดเพลงให้ค่อนข้างเสียงดังด้วยนะคะ เนื่องจากว่า ถ้าเราปิดเสียงเพลง เปิดเพลงเบาเพื่อนก็จะได้ยินเสียงเพลงเบานะคะ อันนี้ก็คือนอมก็ มีเพลงแล้วก็มีรูปภาพแล้วก็เปิดแค่เสียงเพลงนะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะที่เป็นลูกศรนะคะ ให้เราเลือกคลิกเข้าไปให้มันเหมือนวิ่งวนนะคะ เขาเรียกว่าให้มันวิ่งวนประมาณนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วสมมติว่า เราจะปล่อยให้มันวิ่งวนสัก 8 ชั่วโมง แล้วก็เปิดทิ้งไว้เลยนะคะ แค่รูปภาพ 8 ชั่วโมง หรือว่า เราจะทำวิดีโอ 10 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อัดเป็นวิดีโอ ส่วนตัวเราจะไปนอนหรือจะนั่งคุยกับเพื่อนก็แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้คือนอมไม่ได้ปิดไมโครโฟน เนื่องจากว่านอมทำวิดีโอนะคะ ขอบคุณน้องกระปอมมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ เสร็จแล้วสมมติว่า 8 ชั่วโมงผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ นอมก็ปิดเสียงเพลง สมมตินอนตื่นไปแล้วปิดเสียงเพลงก็เราก็ปิดเสียงเพลงนะคะ คือ อันนี้ให้ดู <laughs> น้องกระปอมพี่เขินตัวเองพี่ทำวิดีโอไปด้วย อันนี้คือนอมปิดเสียงเพลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลบรูปไปเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะแบบอย่างที่นอมบอกนะคะ ได้ทั้ง 3 อย่างเลยก็คือว่าจะมานั่งคุยกับเพื่อนแบบนี้ หรือว่าจะเป็นเปิดเพลง หรือว่าจะเป็น ลงวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออันนี้เป็นข้อดีของ PRISMlive นะคะ ที่จะ เป็นแอปพลิเคชันที่ไม่เสียตังค์แล้วก็ไม่ต้องให้มีคนติดตามถึง1,000 คน แล้วก็ไม่ต้องทำช่องถึง 3 เดือนก็สามารถที่จะไลฟ์สดได้นะคะ โดยที่ นอมใช้ PRISMlive และนอมไลฟ์สดมาประมาณ 36 ครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ได้ผ่านกฎเหล็กของพี่ยู ก็คือวันที่ 16 สิงหานอมก็เปิดสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆท่านไหนก็ ที่ยังอยากจะเก็บเวลานะคะ แนะนำว่าขึ้นไลฟ์สดนะคะ ขึ้นไลฟ์สด ไลฟ์เพลง ไลฟ์วิดีโอ หรือจะไลฟ์แบบไหนก็ได้นะคะ อันนั้นจะเป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านผ่านกฎเหล็กของพี่ยูนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรยังไงก็ฝากข้อความไว้ที่ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนอมจะมาตอบทุกๆคำถามนะคะ วันนี้นอมก็ขอหยุดวิดีโอแค่นี้ แล้วก็น้องกระปอมพี่นอมก็จะ end ไลฟ์สดตรงนี้นะคะ พี่นอมพอดี คือเข้ามาทำวิดีโอให้จะได้ทำให้เพื่อนๆดูว่า ไอ้ PRISMlive น่ะมันมีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมายที่อยากให้เพื่อนๆลองใช้ดูนะคะ ก็ ขอบพระคุณน้องกระปอม ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ทำให้นอมผ่านกฎเหล็กของพี่ยู แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเหรียญ ก็ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคน แล้วก็เดี๋ยวยังไงนอมก็จะกลับไปหาเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายน้องกระปอม ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ พอตัวนี้จบมาแล้วนะคะ มันก็จะโชว์เรานะคะว่าเราไลฟ์สดไปทั้งหมดกี่นาทีนะคะ แล้วก็มันก็จะเราก็ถ้าเราเลือก save นะคะ มันก็จะ save ไปไว้ในคอมเรานะคะ แล้วมันก็จะ save ไว้ที่แอปพลิเคชันนี้นะคะ คือถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวเราไป live stream ในสถานที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะ ให้ เอาคลิปพวกนั้นมาตัดต่ออีกรอบนึงเพื่อมาสร้างเป็นวิดีโออื่นๆ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ PRISMlive นะคะ ที่สามารถที่จะ เอาวิดีโอตัวนี้นะคะ มาตัดต่อวิดีโอเพื่อเป็นวิดีโออื่นๆของเราได้เช่นกันนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกัน ถ้าเกิดมีคำถามอะไรสงสัยยังไงก็อย่างที่นอมบอกนะคะ อย่าลืมฝากคำถามไว้ใต้ วิดีโอนี้แล้วนอมก็จะ พยายามตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ
Beep beep.
Chicken, chicken.